สวัสดีครับ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั้นนะครับถือว่ามีความสำคัญต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศทุกประเทศในโลกก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นอิทธิพลนะครับต่อการเมือง แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกต่างหากด้วย ประเทศไหนที่มีกองกำลังพลในการป้องกันประเทศนั้นขนาดใหญ่ แล้วก็มีความเข้มแข็งแน่นอนนะครับว่าก็จะสามารถที่จะป้องกันตนเอง และสามารถที่จะต่อรองในเรื่องของอำนาจไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองหรือเศรษฐกิจต่อประเทศอื่นๆบนโลกได้อีกต่างหากด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถที่จะต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ได้อีกต่างหากด้วย ที่เราเรียกกันว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั่นเองครับ ประเทศที่จัดอยู่ในกลุ่มประเทศชั้นนำหรือ First Tier เป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศสมบูรณ์แบบและครบวงจร สามารถพัฒนาองค์ความรู้ต่อยอดได้ถึงระดับสูงสุด ตัวอย่างเช่น ประเทศที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือ สหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน และกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตก ส่วนกลุ่มประเทศที่จัดอยู่ในกลุ่มที่สอง หรือ Second Tier เป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศครบวงจร แต่ยังไม่สามารถพัฒนาองค์ความรู้ต่อยอดได้ถึงระดับสูงสุด ด้วยข้อจำกัดบางประการอาทิ ข้อจำกัดด้านเศรษฐกิจหรือการเมือง ตัวอย่างของประเทศที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือ เกาหลีใต้ อินเดีย บราซิล อาร์เจนตินา อิสราเอล ออสเตรเลีย สิงคโปร์ แคนาดา และแอฟริกาใต้ โดยภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของทั้งสองกลุ่มนี้มีขนาดใหญ่ สามารถทำรายได้เข้าประเทศได้อย่างมหาศาล นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถสร้างความมั่นคงในลักษณะของการพึ่งพาตนเองในด้านยุทโธปกรณ์ป้องกันประเทศได้อีกด้วย สำหรับประเทศไทยนั้นถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มชั้นที่สาม หรือ Third Tier ที่มีความสามารถผลิตยุทโธปกรณ์ได้เพียงบางส่วน เนื่องจากสถานภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมีขนาดเล็ก สร้างยุทโธปกรณ์ได้แค่บางประเภท และมุ่งเน้นสนับสนุนให้แก่กองทัพเท่านั้น ข้อมูลจาก The Business Research Company ระบุว่า ตลาดอุตสาหกรรมป้องกันประเทศทั่วโลกมีขนาด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องในอัตรา ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยประเทศสหรัฐอเมริกายังคงเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในอุตสาหกรรม โดยกลุ่มประเทศนำเข้าหลักได้แก่ สหรัฐอเมริกา ซาอุดิอาระเบีย อินเดีย เกาหลีใต้ และออสเตรเลีย ขณะที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกหลักได้แก่ สหรัฐอเมริกา รัสเซีย ฝรั่งเศส เยอรมนี และจีน โดยภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นตลาดที่มีอัตราการเติบโตที่สูงที่สุด และคาดว่าจะครองตลาดอุตสาหกรรมป้องกันประเทศทั่วโลกในไม่ช้า ขณะที่ประเทศไทยแม้ขนาดตลาดมีอยู่เพียง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ยังมีศักยภาพที่จะเป็นผู้เล่นหลักในภูมิภาค จากปัจจัยหลายประการอาทิ ตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ที่เป็นศูนย์กลางของอาเซียน และความร่วมมือกับประเทศมหาอำนาจ ทั้งสหรัฐอเมริกา จีนและรัสเซีย ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญ ในปัจจุบันประเทศไทยมีแผนการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ภายใต้เป้าหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของอุตสาหกรรม ลดการพึ่งพิงยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ รวมถึงสามารถส่งออกยุทโธปกรณ์เพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศ โดยภาครัฐได้ประกาศให้หนึ่งใน สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายที่จะเป็น New S Curve ในอนาคต เพื่อผลักประเทศให้หลุดจากกับดักรายได้ปานกลางให้ก้าวสู่เศรษฐกิจใหม่ เพื่อให้ประเทศไทยสามารถเติบโตได้ในระยะยาวได้อย่างยั่งยืน ขณะที่กองทัพมีมุมมองในการสนับสนุนการดำเนินงานของภาคเอกชน แต่ที่ผ่านมากลับพบว่างบประมาณในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตกอยู่ปีละ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาท กลับใช้ในการนำเข้ายุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ ทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียเงินตราเป็นจำนวนมาก เป็นการสูญเสียโอกาสของผู้ประกอบการในประเทศอีกด้วย ปัจจุบันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่เผชิญทั้งโอกาสและความท้าทาย โดยมีธุรกิจทั้ง ห้าสิบสี่ บริษัทภายใต้กระทรวงกลาโหม ที่เป็นกลจักรสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมให้เติบโต ภายใต้โอกาสที่เกิดในประเทศ และอุตสาหกรรมที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้รับการยอมรับเพื่อใช้งานภายในประเทศ รวมถึงรับรองมาตรฐานเพื่อสามารถส่งออกช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดในระดับโลก นอกจากบทบาทของภาครัฐในการเป็นผู้กำกับ ส่งเสริม สนับสนุน และสร้างดีมานด์แล้ว ผู้ประกอบการในประเทศยังอยากให้ภาครัฐทำแผนระยะยาวในรูปแบบ White Paper เพื่อให้เอกชนสามารถนำมาใช้การวางแผนธุรกิจให้สอดคล้องกับนโยบายและแนวทางของภาครัฐได้ ทั้งหมดนี้นะครับจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั้นนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่ามีโอกาสในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็มีข้อได้เปรียบในหลาย ๆ ด้านเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ยังไงก็ตามนั้นนะครับ เราก็จะต้องมีการข้ามข้อจำกัดของเรานะครับ เพื่อที่จะลบอุปสรรคต่าง ๆ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อจำกัดด้านการผลิตของผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนเอง หรือภาครัฐเองก็ตามนะครับ จะต้องมีการร่วมมือกันบูรณาการมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรแรงงานในระดับสูงด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เท่าเทียมกับ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีการผลิตออกมาแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของปัญหานะครับการแข่งขันในระดับโลกเนี่ยก็ต้องมีการวางยุทธศาสตร์ให้ดีนะครับเพื่อที่จะบูรณาการร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของความต้องการ แล้วก็ด้านของกำลังการผลิตนั่นเองจะต้องมาบรรจบกันให้ได้ แล้วก็สามารถที่จะนำเอาภาคเอกชนและภาครัฐเนี่ยมา สร้างความเข้าใจแล้วก็ทำงานร่วมกันเพื่อที่จะทำให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั้น กลายเป็น S-curve ที่แท้จริง และสามารถที่จะพัฒนาทั้งในด้านของความมั่นคง และเศรษฐกิจของประเทศได้ครับ